ปัญญาจารย์บทที่3มีเวลาสำหรับทุกสิ่งมีกำหนดเวลาสำหรับกิจกรรมทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์นี้มีเวลาเกิดเวลาตายเวลาปลูกเวลาถอนเวลาฆ่าเวลาเยียวยารักษาเวลารื้อถอนเวลาสร้างขึ้นใหม่ เวลาร้องไห้เวลาหัวเราะเวลาไว้ทุกข์เวลาเต้นรำเวลาโยนก้อนหินเวลาเก็บรวบรวมก้อนหินเวลาอบกอดเวลาหันหนีเวลาค้นหาเวลาเริกราเวลาทนุถนอมเวลาเหวี่ยงทิ้งไปเวลาฉีกขาดเวลาซ่อมแซม เวลานิ่งเงียบเวลาพูดจาเวลารักเวลาเกลียดเวลาสงครามเวลาสันติคนเราได้อะไรจากการตรากตรำทำงานหรือแค่พระเจ้าเห็นภาระซึ่งพระเจ้าทรงวางไว้บนมนุษย์พระองค์ทรงทำให้ทุกสิ่งงดงามตามเวลาของมัน ทั้งส่งตั้งนิรันดร์การไว้ในจิตใจของมนุษย์ถึงอย่างนั้นมนุษย์ก็ไม่สามารถยังรู้ถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำตั้งแต่ต้นจนจบได้ข้าพเจ้ารู้ว่าสำหรับมนุษย์ไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำตัวให้มีความสุขและทำดีขณะยังมีชีวิตอยู่คนเราทุกคนควรกินดื่ม และหาความอิ่มใจในการตรากตรำทำงานทั้งสิ้นเพราะนี่คือของขวัญจากพระเจ้าข้าพระเจ้ารู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงทำจะดำรงอยู่นิรันด์ไม่สามารถเพิ่มอะไรเข้าไปหรือตัดทอนอะไรออกไปได้พระเจ้าทรงทำไว้เพื่อมนุษย์จะยำเกรงพระองค์อะไรก็ต่างที่เป็นอยู่ และอะไรที่จะเกิดขึ้นก็เป็นอยู่เมื่อก่อนแล้วและพระเจ้าจะทรงนำอดีตมาพิพากษาอีกยิ่งกว่านั้นภายใต้ดวงอาทิตย์ข้าพเจ้ายังเห็นอีกว่าในที่แห่งการพิพากษาก็มีความช่วร้ายอยู่ด้วยในที่ของความยุติธรรมก็มีความเลวทรามอยู่ด้วยข้าพเจ้ารำพึงว่า พระเจ้าทรงนำทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมมาพิพากษาเพราะจะมีเวลาสำหรับทุกเรื่องมีเวลาสำหรับการกระทำทุกอย่างข้าพระเจ้าคิดอีกว่าสำหรับมนุษย์พระเจ้าทรงทดสอบพวกเขาก็เพื่อพวกเขาจะเห็นว่าตนเองก็เหมือนสัตว์ชะตากรรมของมนุษย์ก็เหมือนของสัตว์ทั้งสองมีอันเป็นไปเหมือนกันฝ่ายหนึ่งตาย อีกฝ่ายหนึ่งก็ตายต่างก็มีล่มปราณเช่นกันมนุษย์ไม่ได้เปรียบมากกว่าสัตว์ทุกสิ่งล้วนอัน,นิจังทั้งสองพวกต่างไปสู่ที่แห่งเดียวกันล้วนมาจากทุลีดินและต้องกลับกลายเป็นทุลีดินใครจะรู้ได้ว่าจิตวิญญาณของมนุษย์ขึ้นไปอย่างเบื้องบนหรือไม่และวิญญาณของสัตว์ ดงสุพิภพโลกหรือไม่ฉะนั้นแค่พระเจ้าเห็นว่าสำหรับมนุษย์แล้วไม่มีอะไรดีไปกว่าที่จะสนุกกับงานเพราะนั่นเป็นส่วนหนึ่งของเขาใครเล่าจะทำให้เขาเห็นได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากเขาเอเมน